สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน Arina นะคะ
แล้วก็ Kristina 3535
We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year เป็นนักร้องดีปะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
You Merry Christmas and
Chris Aris อะไรนะวันนี้นะคะเราจะมีแขกรับเชิญนะคะ
Chris Aris อะไรนะ
คนน่ารักนะคะ เป็นสาวน่ารักนะคะมานั่งตรงนี้นะคะ แล้วเขาได้เตรียมเรื่องเล่ามาให้เราฟังนะคะ แล้วเขาจะหยุดเล่าตอนจุดพีคแล้วพวกเราจะถ่ายว่าเรื่องมันจบลงไปยังไงนะคะ วันนี้ก็จะเป็นแบบ EP ที่แบบ cute ๆนะคะอะไรเงี้ยคริสต์มาสอะไรเงี้ยนะคะ
น่ารักน่ารัก
แบบแบบนี้นะคะจะมีสาวคนที่สามมานั่งตรงนี้เนาะนี่นะคะ EP วันนี้นะคะอ๋ออยู่ EP ใน EP นี้นะคะจะแบบน่ารักนะคะ ก็รอชมกันเลยนะคะ คริสอาริสอะไรนะ
คริสอริสอะไรนะ
เฮ้ย
ใครอ่ะ
ใครอะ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 
ใครอ่ะเฮ้ย
ใคร นี่มันพี่ Luke Mee
อู้
แต่อย่างแรกเลยคือแบบแต่งตัว
ทำไมคะ
อันนี้มันธีมอันนี้มันธีมคริสต์มาสค่ะ
ไม่เข้าธีม
คริสต์มาส
ไม่เข้าธีมค่ะ
ไม่เข้าธีมต้องทำไงอะเราต้อง
ไม่เข้าธีมค่ะตบมือค่ะหนึ่งสองสาม
This is better
นี่โอเคค่ะ แบบนี้ได้เลยค่ะ
ดีกว่าดีกว่า
พี่หมีคะวันนี้นะคะ
ค่ะ
ได้เตรียมเรื่องมาอยากรู้จังเลยเป็นเรื่องเศร้าเป็นเรื่องตลกเรื่องน่าอายเรื่อง18บวกหรือว่าเป็นเรื่องแบบอกหักหรือว่าเป็นเรื่องแบบอยากเป็นเรื่องอะไรคะ
ค่ะ โอ้โหวันนี้เรื่องที่เตรียมมานะคะจะเป็นเรื่อง feel แบบตกใจแล้วก็
โอ้
ตกใจ
ถ้าพูดถึงตอนนี้ก็อาจจะ
ตกใจ
embarrassing นิดนึงน่าอายนิดนึง
น่าอายนิดนึงนะคะ
ใช่
อื
แต่
ม
ไม่ใช่เรื่องอึใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เรื่องอึแน่นอนค่ะ
โอ้ ย
โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็แล้วเป็นเรื่องอดีตไหมคะ
เป็นเรื่องอดีตค่ะ
เป็นเรื่องอดีตเลยใช่ไหมคะ
น่าจะประมาณ10 ปีที่แล้ว
เกือบ10 ปีที่แล้วเป็นช่วงวัย
10ปี
ใช่
รุ่นอะไรอย่างเงี้ยละคะหรือว่าช่วงเด็ก
ช่วง เด็กเด็กมัธยม
ช่วงเด็ก เด็กมัธยมอม
มต้นค่ะ
อือหือ
ต้น โอเคค่ะ เริ่มเริ่ม
ได้ได้ได้ค่ะ
เริ่มเลย
เลยค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ใช่ไหมคะ
เริ่มเลยค่ะ
โอเค ก็มีเรื่องเล่าก็คือว่าตอนนั้นจะเป็นช่วงประมาณม3
มสาม
ใกล้ๆจะกำลังจะขึ้น high school
ค่ะ
before high school ใช่ไหมคะก็เราก็ได้แบบใช้ชีวิตเป็นเด็กหอ1 ชั่วโมงเดินทาง1 ชั่วโมงจากบ้านก็เลยไปเป็นโรงเรียนประจำไปนอนที่โรงเรียน
อ๋อ อ๋อก็คือแบบมีหอที่โรงเรียนค่ะแล้วอยู่กับเพื่อนไหมคะในห้องนั้นอยู่กับเพื่อน
ถูกต้องไปนอน อยู่กับเพื่อนค่ะอยู่กับเพื่อนหอของในโรงเรียน
ค่ะ
นอนกัน4 คน
อ๋อในหนึ่งห้องอืม
แต่ว่าเหตุการณ์วันนี้ก็คือพี่อะไปนอนหอเพื่อนข้างนอก
อ๋อ หอผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
หอผู้หญิงค่ะ
หอผู้หญิง
หอผู้หญิง
งั้นไม่อยากฟังไม่อยากฟัง
นึกถึงตอนนี้นึกถึงกลับไปก็ยังเสียดายอยู่
งั้นเรื่องแบบนี้ไม่อยากฟัง
อ่ะเสร็จปุ๊บพี่ก็เลยแบบว่านอนอยู่กับเพื่อนข้างนอกแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตตอนกลางคืน
โอเคค่ะ ค่ะ ต้นเลยเหรอคะตั้งแต่มต้นเลย
ใช่แต่จะบอกว่าใช้ชีวิตตอนคืนหมายความว่าเราไปกินข้าว
อืมค่ะ
เราก็ใส่ชุดนักเรียนไปกินข้าวที่ร้านเหล้า
อืมค่ะ อ๋อนี่ <laughs> มันก็เป็นคอนเซ็ปต์ที่น่าสนใจ
เออแต่ตอนนั้นอะพี่แบบไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์เลยนะแบบ
ก็มอต้นนั่นเนาะ
โอ้ย
เพื่อนดื่มแหละแต่พี่ไม่ดื่ม
อ๋อค่ะค่ะ
ตอนนั้นคือแบบไม่ non แอลกอฮอล์เลยคือเป่าอะไรก็ไม่เจออะไรเลยก็จะมีพวกพี่ๆแบบผู้ชายผู้หญิงหลายๆหลายๆระดับ
อืม ค่ะ เหมือนมารวมร่วมกลุ่มกินข้าวกันค่ะ
ใช่พวกพี่เขาก็จะกินเหล้ากันแต่ร้านนะมันอยู่ใกล้โรงเรียนมากๆคือมันผิดอยู่แล้วที่มันเปิดใกล้โรงเรียน
อืม ค่ะ ค่ะ
เสร็จวันนั้นเราก็ไปนั่งกินข้าวประมาณ4 ทุ่มกว่า5 ทุ่ม กินข้าวอยู่
เฮ้ย อาจารย์
ไม่ใช่ไม่ใช่
อาจารย์
ไม่ใช่อาจารย์นะสิคะ
อาจารย์
Cheers.
เชียร์อาจารย์ชนแก้วกันอาจารย์ชนแก้วกัน
อาจารย์ cheers ถ้าเกิดมันเป็นแค่อาจารย์อ่ะมันก็โอเค
ค่ะ
แต่มันเป็น police
Police
Oh.
ใช่
อาจารย์เฮ้ยเนาะ
ใช่คือตอนนั้นอะคือแบบมันจะเป็นร้านที่เป็นตึกประมาณ
ตำรวจ
Arina likes ตำรวจ
อ๋อ I bet I bet
ชอบชอบ ชอบชอบผู้ชายแบบใส่ยูนิฟอร์มอะไรเงี้ยค่ะเป็นแบบวิก
อ๋อ พี่เห็นรปภข้างล่าง
Like imagine,
security
imagine. <laughs> Oh,
security guard
Arina,
on a uniform
ไม่ชอบแบบเหมือนแบบ feel แบบต่างประเทศที่จะเป็นแบบ
อ๋อ cops แบบ
ในสนามบินนะคะที่จะแบบแต่งตัวแบบพวกตมตมในประเทศตุรกีคือบอกเลยค่ะว่าแบบโอ้โหตอนที่ไปคืออายุแค่14มั้งแต่แบบโอ้โหแบบโอ้โห
Arina,
หรอ
Arina,
อะไรนะ
alcohol plus police <laughs> in uniform is like,
ที่ไหนคะ
take me,
อย่าไปบอกทุกอย่าง เขาโอเคค่ะ
take me.
แต่ว่าตั้งแต่ไปมาหลายประเทศพี่รู้สึกว่าดูไบ
อ่ะ ดูไบ เฮ้ยยังไม่เคยไปอ่ะ
สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
ยังไม่มันจะแบบ
ไม่
ตม
เข้มเข้มมันจะเข้มเข้มใช่พวกตรง
เคยไปไม่เคยไป
เขาตอนแรกเราคิดว่าจะเป็นแขกแต่สรุปว่าไม่เล่าแล้วเรื่องเนี้ยจะคุยแต่เรื่องผู้ชายแล้ว pause เรื่องเล่าไว้ก่อน
ไปได้
pause ไว้ก่อน pause ไว้ก่อนก็คือดูไบเนี่ยนี้เลย
โอ้ย
ไม่คือแบบว่าเขาจะแบบเข้ม like
Dark
sharp like sharp not dark แต่ว่าแบบ อุ้ย
Arina
ใจเย็นๆก่อน
six pack six pack six pack six pack
ใจเย็น
พี่ว่าต้องลองไป นะดูไบ
Oh, nine packs.
มาดีว่าไม่มีวีซ่าค่ะ
เฮ้ยต้องขอวีซ่าเหรอ
อ่ะไม่ไม่ไม่ no
อ๋อไม่ต้องเหรอ
wait ไม่ต้องไม่ต้อง
I ยังไม่ต้องขอเลยของไทย I ยังไม่ต้องขอเลย
อ๋อเหรอ
Oh,
เฮ้ย
tomorrow Arina is going to
Tomorrow Arena
พวกเรามี plan แล้วนะคะพวกเรามี
Dubai.
plan แล้วนะคะ
I'm sorry.
Bye
<laughs> Bye.
อ่ะ
อ่ะต่อ
เขาเรื่องค่ะเขาเรื่องค่ะ
ก็คือเสร็จปุ๊บประมาณ5 ทุ่มอยู่ที่ร้านเราแต่กินข้าวนะคะเพื่อนเขาก็กินกินเหล้ากินตึกอ่ะมันจะเป็นสี่ชั้น
อือหือ
แล้วมันก็จะมีแบบโซน outdoor
ค่ะ
ข้างหน้า นึกรอบแรกรถตำรวจขับมาจอดปึ๊บ
คันเดียวหรือว่าคันเดียว
คันเดียว
Oh, กันเดียวอือหือ
รถกระบะเป็น truck ของ police
อ๋อโอเค
อือหือ
like stop by ปึ๊บ เราก็แบบพี่คุยกับเจ้าของร้าน พี่ ตำรวจตำรวจมา เราก็แบบ พี่เขาแบบเอ้ยไม่เป็นไรหรอกเออ it's okay that's fine no worry
มากินตลอดมากินอยู่แล้วรถนี้
ใช่ no worry
รถคันนี้มากินที่นี่อยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง
no worry อ่ะเสร็จผ่านไปรอบแรกเราก็ยังนั่งกินข้าวเล่นกันอยู่กับเพื่อนๆ
แล้วแบบทางร้านเป็นคนขายสุราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันเป็นร้านที่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เลย
อ๋อคือแบบเฮ้ยใส่ชุดนักเรียนเออได้
เออ
ได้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 
อ่ะเสร็จ
โอ้
ทำไมไม่กินทำไมไม่กิน
รอบที่สองผ่านไปสักพักหนึ่งเขาขับผ่านไปสักพักหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
รอบที่สองขับมาอีก
ทำไม
ใช่ แล้วก็จอดแป๊บหนึ่ง
ติดใจร้าน
จอดแป๊บหนึ่งแล้วทีนี้ทุกคนอ่ะ ก็รู้สึกช็อกละแล้ว
เริ่มแปลกเริ่มแปลก
เกิดอะไรขึ้นใช่
ค่ะ
ทีนี้รอบที่สาม
อืม
ให้ถ่ายว่าเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยจบแค่นี้นะเนี่ย
ใช่
สั้นแต่ว่าแบบเอออ่ะหนูว่าหนูมีอ่ะหนูเป็นตำรวจนะ
อ่ะ อ่ะ
ขับมาครั้งที่หนึ่งจะมากินข้าวเฉยๆ อ่ะกำลังหยิบของมองไปเอ้า นั่นมันนักเรียนนี่นะ
อ่า
กินข้าวหรือเปล่า ไม่ใช่แค่กินข้าวนะ
อ่า
ไปบอกเพื่อนก่อน
อ่ะ
ขับออกไป
ไปหาพวก
ไปหาพวกอ่ะพวกมาครั้งที่สอง
หาพวกอ่ะ
เฮ้ย จริงปะเนี่ยนักเรียนนั่งดื่มสุรา
เออ
<laughs> แบบ
ใช่ปะเนี่ย
ต้อง เอาพวกมาอีกอ่ะเอาแล้วไปครั้งที่สาม
อ่า อ่าแล้วไปครั้งที่สามว่าเกิดอะไรขึ้นต่อ
อ่ะ ครั้งที่สามเดินเดินออกมาจากรถ เดินมาว่าไงสาวน้อย
อ่ะ มาแอลเหรอ ไม่ใช่อ่ะ
<laughs> ดื่มสุรากันเหรอเนี่ย
อ่า
ก็คือพูดง่ายๆก็คือมาจับอะค่ะเขาเห็นว่านักเรียนดื่มสุราเขาก็น่าจะแบบมาเตือนลงมาจับลงมาเตือนหรือว่าหาเหมือนแบบหัวหน้ากลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะคงแบบ
มาลงมาจับ อืม
หรือว่าเขาคงมาเคลียร์
Okay, there was a police, right?
อือหือ
So they come once.
อือหือ
They're like, ooh, <laughs> ooh, students <laughs> eating and drinking. Ooh, okay, let's go. It's like, come, come, friends, mama, like together.
โอ้ไป
It's like, so like more friends, you know?
อ๋ อ
It's like,
โอ้โห
wait.
อันนี้พาทุกเรื่องได้ให้มันลามกได้จริงๆ
You mean come join the party, right?
I'm like, wait, there's more girls. We need more guys.
อุ้ย
Let's go one more round. And then like, the officers walking in and just like, what are you students doing here? Mm? Drinking and eating?
Do you need company?
Oh, you need more company?
Do you want me to secure you? Do you want me to protect you?
Oh,
อันนี้ก็เหมือนทำทุกเรื่องให้มันลามกได้จริงๆ
Like, do you want to go on the shoulder?
Do you wanna get arrested?
<laughs> Do you want to get arrested? I'm gonna protect you girls. I'm gonna be staying here and
I think that's enough.
อัน
I think
protecting you.
นี้
that's enough.
ดูหนังเยอะเกินไป
เราไปหาหนัง erotic หนัง
หนัง erotic.
<laughs> What type of movies?
You wanna handcuff me?
โอเค
Please, no.
โอเคค่ะ
โอเคโอเคอ่ะโอเค
สรุปเวอร์ชันของเรานะคะ คือตามที่เราคิดความเป็นจริงตำรวจคงเห็น เขาคงแบบเอยช็อกใกล้โรงเรียนใกล้โรงพักอีกมานั่งมากินเหล้าใส่ชุดนักเรียนอีกยังไม่เปลี่ยนชุดมากินอันนี้
อ่า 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 อ่า
เขาก็คงน่าจะแบบช็อกแล้วก็แบบเออมาเขี่ยมาอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะเวอร์ชัน Kristina อย่าพูดถึงนะคะ นั่นก็คือไปดูที่ เว็บไซต์หนังโป๊นะคะ ถ้าใครจะอยากดูต่อนะคะ ว่าเรื่องมันจบลงไปยังไง ก็คือแบบเดี๋ยวลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะคะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
Come on.
เดี๋ยวโดนบล็อก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พูดเลยค่ะ
Hmm.
ไปหาเองนะคะ ทุกคนคงรู้นะคะ
เออเออใช่
ต้องไปดูเว็บไซต์อะไร
คือจริงๆ ถ้าสมมติ
Was that right?
Kristina ก็ควรจะไปดูใน Fifty Shades of Grey นะคะไม่
Fifty Shade Fifty Shade
ต้องควรจะมาดู EP นี้เท่าไหร่นะทุกคน The cops come arrest us
arrest
ใช่ but ไม่ใช่แค่จับเฉยๆ
จับเลย ค่ะ
เพราะว่า the owner เนี่ยใช่
โอเค
คือตอนนั้นอะพี่ตกใจมากเพราะว่าเจ้าของร้านอะบอกว่าวิ่ง The owner say run
ว้า
and then we ran onto the fourth floor and then just right into the room like dark คือเป็นห้องขึ้นไปชั้น 4คือแบบห้องห้องอะไรก็ไม่รู้เราไม่เคยขึ้นมา
ค่ะ มืดเลย
แล้วมันมืดมืดแบบมืดเลยอะแล้วอยู่ประมาณแบบ7-8คนที่ขึ้นวิ่งขึ้นไป
อืมเหมือนจะแอบ
แล้ว feel เหมือนในหนังอะคือแบบพอเราขึ้นไปเสร็จปุ๊บใช่ป่ะเราก็ไปนั่งอยู่ที่มุมห้อง แล้วเราก็นั่งแบบเนี้ย
ค่ะ
ทุกคนนั่งเรียงกันแบบ
เหมือนเต็มตัวจับเหมือนจะโดนจับละ
เหมือนหนัง ใช่เหมือนหนีฆาตกรอะมีคนเปิดประตูมา แล้วประตูดัง เหมือนในหนัง จริงๆ
ลูก ลูกลูก
เปิดประตูมาอีกอะจริง
Come on!
พอเปิดประตูมาเสร็จใช่ปะ
กูไม่ได้โง่นะ
เขาเปิดไฟฉายเว้ย
กูเห็นพวกมึงวิ่งนะ
I will bring you to the
เปิดมากินแอลกอฮอล์
ไปโรงพักหมดเลย
ไปโรงพักหมดเลยโอ้โหแล้วเขาน่าจะแบบโทรหาผู้ปกครองใช่ไหมคะโอ้โหเอาบทหนูมีบทเรียนถ้าจะไปดื่มเหล้าเนี่ยอย่าใส่ชุดนักเรียน
ใช่ใช่ค่ะโทรหาผู้ปกครอง ใช่ค่ะ อันนั้นมันคือสิ่งที่ถูกต้องมันไม่ควรจะใส่อย่างนั้นอยู่แล้ว
Like don't wear your uniform when you go to like to drink nearby school.
Uniform. Yeah.
But actually you shouldn't go drink if you're still a student.
No.
I mean outside ไง
Cut it. Cut it.
Outside with your uniform you shouldn't.
Yeah. Just change uniform.
ไม่แต่ในที่จริงนะคะ ถ้าแบบเราพูดสาระนิดนึงก็การดื่มมันก็สมควรเป็นตามวัยนะคะใช่ค่ะเพราะถ้าแบบเราเด็กแล้วเราไปดื่มมันจะมีเรื่องแต่แย่ๆในที่จริงนะคะ
ถูกต้องถูกต้อง ใช
เราต้องเป็นแบบโตในแบบในอายุที่มันสมควรดื่มก่อนนะคะ
่ค่ะ ใช่ใช่
จะได้มีสติจะได้แบบไม่เกิดเรื่องไม่เกิดปัญหานะคะ
ถูกต้อง
เมื่อกี้เราพูดเล่นนะคะ ก็คือคนที่ใส่ชุดนักเรียนก็อย่า
ใช่ไม่ควรไม่ควร
ไปดื่มนะคะนี่นะคะทุกคนก็เป็น EP ที่แบบน่ารักเพราะเป็นผู้หญิงมาเมามอยกันนะคะ
กรุบกริบ
ก็ขอบคุณพี่ Luke Mee นะคะที่มารายการของเรามีอะไรจะฝากไหมคะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
เป็นผลงานก็ฝากได้เต็มที่เลยค่ะ
ได้ค่ะ ก็ฝากติดตามนะคะ ช่อง YouTube Wanna be mee ค่ะ แล้วก็มีเพจ Facebook นะคะ TikTok แล้วก็ IG นะคะ เป็น LLUKMEE ค่ะ
สำหรับผู้ชมนะคะ เราก็จะอยากฝาก Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year นะคะ
Happy New Year!
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ปีนี้ปีหน้าการฉลองให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆ มีแฟนหล่อๆ สวยๆ มีเงินมีแฟนมีรถมีบ้านมี
มีแฟนมีแฟนมีแฟน
จริงจริงขอเถอะปีหน้าขอเถอะ
เนาะขอสักคนใครก็ได้
ขอเถอะ
Do something you really wanted to do for a long time. So make your wishes come true and stop <laughs> watching, <laughs> stop being on TV and like just do actions, you know?
ใช่ค่ะ ก็อยากทำอะไรก็ขอให้ในปีหน้าทำให้สำเร็จนะคะ
อยากทำอะไรทำเลย อย่ากลัวนะคะทุกคนก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สู้ๆนะคะ ปี 2023 ต้องดีสำหรับทุกคนแน่
ใช่ค่ะ ค่ะ
We love you!
Love นะคะ เจอกันในปีหน้าค่ะ คริสอาริสอะไรนะ
Chris อะไรนะ